สวัสดีครับคุณผู้ชมครับโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นโครงการที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาเป็นแนวทางในการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบในช่วงโรคระบาดโควิด สิบเก้า และที่สำคัญที่สุดครับให้คนที่ว่างงานมีงานทำเพื่อให้เกษตรกรได้กลับไปอยู่บ้านไปอยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นและที่สำคัญที่สุดครับสร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัวด้วยครับ
การทำเกษตรปลูกพืชผักกินเองอยู่กับครอบครัวมันมีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวไม่ต้องไปเร่ร่อนนะฮะทำงานอยู่ภายนอกนะครับชีวิตหลังจากการทำเกษตรมีความสุขอยู่มากพอสมควรนะครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ที่เดิม เป็นสวนยางพารา ก่อนหน้านั้นคือเป็นพื้นที่นาเกิดความแห้งแล้งน้ำไม่พอที่จะทำนาก็เปลี่ยนมาเป็นการทำสวนยางพารานะครับแต่ผลผลิตจากยางพาราก็ไม่ค่อยได้เต็มที่ก็เลยตัดต้นยางเก่าทิ้งแล้วก็ปรับพื้นที่มาเป็นทำพื้นที่โครงการทฤษฎีใหม่นะครับในส่วนการดำเนินการตอนนี้นะครับผมได้รับบ่อน้ำจากกรมพัฒนาที่ดินมีแหล่งน้ำได้ใช้ในการปลูกพืชในในสวนในขณะนี้ทำให้ให้มีน้ำที่สามารถ ปลูกพืชได้ขยายพื้นที่ออกไปได้นะครับ
สำหรับบ่อข้างหลังที่ผมเนี่ยที่ข้างหลังผมเนี่ยตอนนี้ก็คือว่า มีประโยชน์ให้ชาวบ้านให้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการก็คือหนึ่งนะครับใช้ไว้อุปโภคบริโภคแล้วก็สองไว้ใช้เพื่อการเกษตรนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือไว้เพื่อเลี้ยงปลานะครับเพื่อจะน่าต่อต่อไปน่าจะเป็นของกรมประมงนะครับที่จะส่งเสริมในเรื่องของพันธุ์ปลานะครับแล้วก็คันบ่อที่เราขุดขึ้นมาเนี่ยครับความกว้างคันบ่อทั้งหมดก็คือรวมกันแล้วก็คือข้างละแปดเมตรนะครับเราได้ถมแล้วก็จะปรับพื้นที่เพื่อให้เกษตรกรหนึ่งก็คือได้ปลูก พืช พืชต่อไปนะครับข้างบนนี้ก็คือให้เกษตรกรเลือกว่าจะปลูกพืชอะไรนะครับตามที่เกษตรกรต้องการหรือเหมาะสมในการพื้นที่ที่เราแนะนำให้เกษตรกรเพาะปลูกครับ
เกษตรกรที่สนใจนะครับที่จะมาเข้าร่วม หรือว่าสนใจที่จะทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ทุกคนสามารถทำได้ในพื้นที่ถัวเฉลี่ยนะครับสำหรับเกษตรกรในประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ไร่นะครับ เราก็จะแบ่งพื้นที่เป็น สามสิบ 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 แล้วก็ สิบ นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เราสามารถปรับพื้นที่นะครับ ให้เข้ากับพื้นที่ของเรานะครับ เราอาจจะมีพื้นที่น้อยกว่า หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าร่วมรับคำแนะนำนะครับ จากเจ้าหน้าที่ สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ สำนักงานเกษตรจังหวัด หรือเจ้าหน้าที่จาก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทุกหน่วยงานนะครับ
เกษตรทฤษฎีใหม่สิ่งที่เราใส่ลงไปนั่นคือองค์ความรู้เออองค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการตลาด ความรู้ของการปลูกพืช หรือความรู้ของการ การบริหารจัดการพื้นดินที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ วิธีการจัดการแต่ละประเภทของของการจัดการไม่ว่าเรื่องของแหล่งน้ำซึ่งจะต้องมีการขุดบ่อหรือการไล่ระดับการปลูกพืชต่างๆในกัน อันนี้คือประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรที่จะได้ แต่ในขณะเดียวเกษตรกรรุ่นใหม่ที่มาร่วมกับเราเนี้ยก็จะได้ความรู้ องค์ความรู้ที่มีความหลากหลายและก็ครบถ้วนสมบูรณ์เลย ตั้งแต่เริ่มต้นไปยังการปลูกยังไปถึงการจำหน่ายแล้วอาจจะมานำมาซึ่งในเรื่องของการแปรรูปผลผลิตด้วยซ้ำไป สิ่งที่จะเกิดขึ้นหนึ่งการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร สองการสร้างความยั่งยืนให้กับพื้นที่ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหาร วิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยความจำเป็นที่เราจะต้องสร้างความมั่นคงทางอาหาร กลายเป็นเรื่องความสำคัญอันดับต้นๆเลยในพื้นที่ แล้วก็สิ่งที่สามก็คือการขยายการสร้าง โอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ได้เข้าสู่ในกระบวนของอาชีพทางด้านเกษตรกรที่นำเรื่องของหลักวิชาการความรู้เข้ามาใช้กับสิ่งเหล่านี้ แล้วคิดว่าในเร็วนี้จังหวัดยะลาก็คงจะได้มีพื้นที่นำร่องอีกหลายๆแปลงเพื่อที่จะเป็น พื้นที่การเรียนรู้ของพี่น้องเกษตรกร
สำหรับโครงการนี้นะครับผมก็ขอขอบพระคุณไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ สำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอและ และทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นอย่างสูง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการดีๆอย่างนี้นะครับจะได้ต่อยอดไปสู่เกษตรกร ทุกๆท่านที่สนใจเพื่อจะได้พัฒนา งานเกษตรของเราให้เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งยั่งยืนต่อไปขอบคุณครับ
สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเกษตรจังหวัดหรือเกษตรอำเภอทั่วประเทศเลยครับ วันนี้ผมได้ไปศึกษาหาข้อมูลของโครงการหลายจุดทั่วประเทศ ผมมองได้คำเดียวว่าเป็นโครงการที่ดีจริงๆครับ ครั้งต่อไปจะเป็นที่ไหนอย่าลืมติดตามชมครับ